ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ สองเดือนวันนี้เนี่ยประเทศไทยแทบทุกภาคเลยก็จะเจอกับบอกมวลน้ำ แต่จริงๆบางทีมันก็มาทั้งฝนทั้งพายุทั้งน้ำทั้งโคลนในหลายจังหวัดในหลายภูมิภาคนะคะ ที่ไหนท่วมก็จะท่วมซ้ำซาก ที่ไหนที่เคยเกิดวิกฤตแล้วก็อาจจะพอตั้งรับได้ อันไหนเป็นที่ใหม่ก็ก็ตื่นตระหนก วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นท่านที่ต้องเข้ามาอยู่ในโครงการ ต้องเข้ามาอยู่ในภาคที่ต้องช่วยดูแลแก้ไขนะคะ แล้วก็อาจจะต้องทั้งบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือฟื้นฟู วันนี้ขอต้อนรับท่านเลขาธิการมูลนิธิอาสาเพื่อนภัยยามยากสภากาชาดไทย ดร.วิรศักดิ์ โคสุรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามว่าปีนี้เจอศึกมากี่จังหวัดแล้วคะเนี่ย
เฉพาะปีนี้ก็ประมาณเจ็ดจังหวัดครับ
เจ็ดจังหวัดแล้วนะคะ
เจ็ดจังหวัดที่ไปเองนะครับที่ไปถึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเกินครึ่งประเทศครับ
ค่ะ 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 คือปีนี้น้ำน้ำเยอะ
น้ำเยอะพอ
เพราะโคกินหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าน้ำเยอะทีเดียว
ปีลานินญาทำให้
ค่ะ ค่ะ
ไอไอทะเลที่อุ่นมันมาอยู่ฝั่งนี้ของมหาสมุทรแปซิฟิก
ค่ะ ค่ะ
พอไอทะเลอุ่นมันจะระเหยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้ามาก
ค่ะก็เป็นฝนเยอะ
พอมันเป็น แบบนั้นก็จะเป็นฝนเยอะ
ค่ะ
แล้วก็พายุเกิดขึ้นจากแถวทะเลจีนใต้
ค่ะ
แล้วก็มีบางลูกเลี้ยวตรงมาหาเรา
ค่ะ
ปกติจะไม่ค่อยมาหาเรามากนักหรอกครับแต่ก็มีบางลูกที่มาถึงเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดมีฝนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวพายุเองมักจะมาด้วยลม
อ๋อค่ะ
ส่วนว่าจะรู้ว่าลมนั้นขนน้ำมาเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ต้องรอให้มันปลดปล่อย
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นการเห็นพายุความเร็วลมสูงๆ
เราไม่มีเครื่องวัดอะไรเลยเหรอคะว่าคือพายุเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาแรง แต่โชคดีที่ประเทศไทยมาถึงเราเนี่ยอ่อนตัว แต่เราก็ยังคาดไม่ได้ว่าอ่อนแล้วเนี่ยประมาณน้ำแค่ไหน
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเครื่องมือในการวัดของวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถมาตรวัดจำนวนน้ำที่มันขนมาได้
ค่ะ
จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อมันลงจากฟ้าแล้ว
ค่ะ
นั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองบางพายุมาไม่ตรงเราสักทีเดียวแต่ว่าแรงหมุนของพายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันดูดลมมาจากที่อื่นๆและลมนั้นเนี่ยพาความชื้นข้ามประเทศไทยไปหาตัวพายุที่ไม่ได้เข้าประเทศไทย
อ๋อค่ะ อ๋อ
ก็เลยทำให้ฝนสาดเข้ามาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยแล้วก็ท่วมกลุ่มจังหวัดเหล่านั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งเขาไม่โดนพายุเลย
ค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ ก็มาแต่มาแต่ฝนกับน้ำ แต่พายุมันอยู่ที่อื่นแต่ลมความเป็นพายุมันดึงดูด
มาแต่ฝน อ้าว วาตภัยไปที่อื่นแต่อุทกภัยมาที่เราอย่างนี้ก็มี
ใช่ใช่ มาที่เราค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ที่จังหวัดที่เห็นเด่นชัดว่าเออเจอศึกเยอะหน่อยเนี่ยคือจังหวัดใดคะ
ฮะ รอบนี้จะแบ่งเป็นสองประเภทประเภทที่น้ำลงเขามาแรงเป็นน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีโคลนถล่ม
ค่ะ ค่ะ
อุตรดิตถ์
อ๋อค่ะ
เพชรบูรณ์
ค่ะ
เลย
ซ้ำซากค่ะ
ซ้ำซาก
อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์นี่เป็นแฟนประจำทุกปีค่ะ
แล้วก็ถ้ากลุ่มทิศตะวันตกก็จะมีแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
เชียงใหม่
อ๋อค่ะ
พวกนี้ก็จะโดนหนักในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วน เมื่อน้ำลงเขาเสร็จแล้วก็จะลงมาสู่ภาคกลางเข้าสู่ที่ราบลุ่มแต่นี้ขังนาน
ค่ะ
ก็นี่ตัวอย่างของจังหวัดสิงห์บุรีและอยุธยา
ค่ะ
ที่เดินทางกันไป
ค่ะ
สิงห์บุรีจะเป็นเมืองแรก ตำบลชีน้ำร้ายนี่มาร์กไว้เลยฮะ
ค่ะ
ประตูน้ำบางโฉมศรีเนี่ยคนไทยจะรู้จัก
ค่ะ
เพราะที่นั่นเป็นที่ที่ปิงวังยมน่านมาเจอกันเสร็จแล้ว
เป็นเหมือนกระทะเป็นแอ่งรับน้ำเลย
เป็นแอ่งรับน้ำที่หนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็จะโดนน้ำแรง
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คงจะเป็นกลุ่มอยุธยาบางบานสุพรรณบุรี
ค่ะ
พวกนี้เขาเจอปีนี้เขาเจอน้ำท่วมไปแล้วสามหน
โอ้โห
หนละอย่างน้อย สองสาม อาทิตย์
ค่ะ
ณเวลานี้เขาบอกว่า
ไล่นาไปหมดแล้ว
ไล่นาไปหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะเห็นใจมากเลยครับ
ค่ะ
น้ำนิ่งละนี่ไม่ใช่น้ำหลากทำลาย
ค่ะ
แต่เป็นน้ำท่วมขัง
แล้วก็จะเน่าเสียต่อไป
แล้วก็จะเน่าเสีย
ค่ะ
ยุงเพียบ
ค่ะ
เหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาของเขานะครับ
ค่ะ
ทำมาหาเลี้ยงชีพยากแล้วก็จะทำกับข้าวก็ยังยากเลยเพราะนั้นกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางเราก็จะช่วยด้วยการส่งโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยก็จัดส่งโรงครัวพระราชทานส่งไปตามคำขอของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
สิงห์บุรีรอบนี้เขาท่วมหนักท่วมนาน
ค่ะ
เขาขอทีแรกเขาขอห้าวันอยู่ๆไปเขาบอกน้ำก็ไม่ลด หรือลดก็ลดน้อยมาก
ค่ะ
ขอต่ออีกสิบวันได้ไหม
อ๋อ
คณะกรรมการก็เห็นพ้อง
ค่ะ
ก็อนุญาตขยาย
ค่ะ
ให้โรงครัวซึ่งผลิตอาหารวันละ หกพัน ชุด
ค่ะ
สำหรับมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องเริ่มทำกับข้าวกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างนะครับ
ค่ะ
พี่สายสมอยู่เป็นกรรมการรับใช้ในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากมาก่อนผมด้วยซ้ำไปเนี่ยก็จะคุ้นเคยแล้วก็ออกไปทั้งทำ ผัดด้วยมือทำด้วยมือ
ค่ะ
ทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องชิม
ค่ะ
ใช่ไหมครับรุ่นหลังๆเนี่ยตัวกล่องภาชนะบรรจุซึ่งเราเคยเห็นคณะกรรมการก็ไปเห็นว่าเอ๊ะเมื่อตอนช่วงนู้นยังเป็นใช้โฟมอยู่มานานนะครับเพราะมันสะดวก
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเรื่องของกล่องที่ทำจากกระดาษ
ค่ะ
อย่างนี้มันจะได้ย่อยสลายได้ดีขึ้นครับ
ค่ะซึ่งก็ดีค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้ำท่วมแล้วกล่องโฟมกับพวกพลาสติกอะไรมันก็ยังไม่สลายก็ลอยไปเป็นขยะเป็นริ่งเน่าเข้าไปอีก
ใช่
ทีนี้เอ่ออย่างของอุตรดิตถ์เนี่ยค่ะเราต้องไปช่วยเขายังไงคะเพราะเห็นทราบข่าวว่าเอ่อมีบ้านพังลงมาเยอะมากค่ะ เพื่อนพึ่งพาต้องเข้าไปช่วยสร้างบ้านอีกไหมคะตอนนี้
ที่ทำไปก่อนแล้วในปีนี้คือช่วยรื้อบ้าน
ช่วยรื้อบ้าน
เพราะการรื้อไม่ใช่รื้อทำลายแต่เป็นการรื้อถอด
ค่ะ
ให้แผ่นไม้เสาไม้ต่างๆมันไม่หักมากไปกว่านี้
ค่ะ
และมันจะเป็นวัสดุสำหรับสร้างบ้านของเขาต่อไปแต่ยังไม่เริ่มสร้างเพราะขณะนี้แปลว่าพื้นที่ของเขาไม่ปลอดภัยละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเริ่มสร้างเข้าไปตรงที่เดิม
เดี๋ยวก็โดนอีกค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าก็โดนอีก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปีนี้เป็นเรื่องการช่วยเขารื้อถอด
ค่ะ
แล้วก็ สื่อสารกับทางจังหวัดว่า ท่านอาจจะต้องมองหาพื้นที่ใหม่นะเพราะเรื่องแบบนี้เราเคยเจอมาแล้วทั้งที่สุโขทัย
ค่ะ ค่ะ
นะสร้างบ้านให้ใหม่สร้างเพิ่งเสร็จเอาน้ำมาอีกแล้วแต่ยังดีว่าโคลนไม่มาแต่น้ำก็มาส่วนที่นราธิวาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ครั้งนั้นเจ้านายท่านเสด็จเองเลยเพราะว่าเห็นแล้วว่าตรงนั้นชาวบ้าน
ค่ะ
บางส่วนอาจจะมีรุกล้ำบ้างแต่จำนวนอื่นเขาก็ไม่ได้รุกล้ำแล้วถ้าโคลนลงมาแล้วถล่มจนบ้านพังไปหลายสิบหลังนั้นเนี่ย ยังไงก็สร้างคืนให้ที่เดิมไม่ได้
ค่ะ
ก็จะต้องสื่อสารกับอีกหลายหน่วยงานเพื่อจะช่วยหาพื้นที่ใหม่ในการให้เขาย้ายไปอยู่แล้วค่อยไปช่วยเขาสร้างครับ
ค่ะแล้วปีนี้เนี่ยค่ะที่จะต้องรอรับมือเนี่ยค่ะได้มีการเตือนมาจากกรมอุตุหรือยังคะว่าพฤศจิกาเนี่ย พอลอยกระทงนี่ก็คือน้ำนองตลิ่งมันจะมาจังหวัดไหนอีกคะ
ตอนนี้ฝนสุดท้ายก่อนประกาศฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นฝนที่อยู่ในภาคเหนือผมเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เมื่อคืนครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
ฝนมาตามนัดทุกเย็น
ค่ะ
ยังเป็นฝนสั่งฟ้ารอบสุดท้าย
ค่ะ
ปริมาณน้ำไม่สูงมากละแล้วตอนนี้ภาคเหนือเขาบอกว่าปีนี้รอดละ
เชียงรายก็ไม่โดนแล้วเหรอคะตอนนี้
เชียงรายก็เบาลงแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องว่าน้ำมวลทั้งหลายลงมา
ค่ะ
มากองอยู่ที่ภาคกลาง
ค่ะ
เป็นน้ำนิ่งเริ่มน้ำเน่า
ค่ะ
แล้วก็ตัวศูนย์กลางของการลงฝนเนี่ย
ค่ะ
แนวฝนตกจะเริ่มย้ายลงไปตอนนี้แถวแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ค่ะ
เราก็แจ้งเตือนลงไปแล้วว่าทีมหน่วยบรรเทาภัยของเราที่อยู่ในพื้นที่ให้ช่วยเตรียมรับแล้วนะ
ค่ะ
กำลังจะมาตามนัดแล้วก็อาจจะเป็นปีฝนแรงเพราะฉะนั้นก็ทำใจนะ
ค่ะ
หน้าตาของพายุชุดถัดไปตอนนี้เริ่มมาแล้วครับแต่ไม่ได้มุ่งมาที่ประเทศไทยเขากำลังมุ่งไปที่กัมพูชา
อืม อ๋อค่ะค่ะ
แต่พายุหมุนที่กัมพูชาก็จะทำให้ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลานั้นฝนก็จะตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ค่ะ
และผ่านไปอีกสักช่วงน้ำนองเต็มตลิ่งกำลังลอยกระทงกันฝนก็จะลงสู่ภาคใต้ตอนล่างหาดใหญ่เขาประชุมกันละแล้วก็ที่พวกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนั้นเขาก็จะเตรียมตัวรับฝนหนัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาอยู่ใกล้กับภูเขาขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นน้ำลงเขามาก็จะมีปริมาณมาก
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เป็นคิวปกติเลยว่าอาสามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งยามยากรับมือมาตั้งแต่พฤษภาเพราะฝนแรกเข้า
ค่ะ
จนกระทั่งจนต้องหลังหมดมกราแล้วครับ
อ๋อค่ะ
จึงจะผ่านพ้นช่วงที่เราถือว่าวิกฤตภัย
ต้องต้องเลยปีใหม่ไปเลยเหรอคะ
ต้องเลยปีใหม่
ค่ะ
นะเพราะฝนจะลงมาเรื่อยๆในช่วงนั้นนะครับจนกระทั่งจบไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เพื่อนพึ่งพาเอ่อมีทีมกู้ภัยหรือทีมที่ช่วยเหลือภัยพิบัติเนี่ยจำนวนสักกี่คนคะแล้วก็เพราะว่าอย่างเดี๋ยวก็เหนือเนี่ยมาเดี๋ยวก็ลงไปใต้เดี๋ยวก็อยู่ตรงภาคกลางเนี่ยทีมกู้ภัยของทีมเพื่อนพึ่งพามีสักกี่คนคะ
เราเรียกเขาว่าเป็นทีมเผชิญภัยพิบัติจะมีอยู่สามทีมใหญ่ๆทีมที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่โคราช
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะเขาอยู่ใกล้กับพื้นที่หลายแห่ง
ค่ะ
แล้วก็น้ำท่วมภาคอีสานนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่
ค่ะ
ทีมนี้ก็จะมีประสบการณ์ทีมนั้นจะมีประมาณหนึ่งร้อยคนโดยประมาณนะครับ
โอ้เยอะเลยค่ะค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ออกทีเดียวทั้งร้อยส่วนใหญ่แล้วพอมีเหตุปั๊บเนี่ยคนที่อ่าน อ่านสถานการณ์ก็จะแจ้งเข้ามาว่า น่าจะต้องใช้ประมาณกำลังคน สิบสี่ถึงสิบแปดคน
อืม ค่ะ
สิบแปด คนเขาก็จะถามกันเพราะคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่กินเงินเดือนใครเลยนะครับเขาไม่ได้รับอะไรเลยเขาได้เพียงเบี้ยเลี้ยงรายวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาออกไปเพราะฉะนั้นทุกคนเขามีอาชีพประจำของเขาอยู่บางคนเป็นช่างอยู่ที่นั่นบางคนเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อ ค่ะ เขาได้แค่เบี้ยเลี้ยง แล้วเราต้องประกันชีวิตให้เขาไหมคะเมื่อลงพื้นที่แต่ละครั้ง
เขาได้แค่เบี้ยเลี้ยง ปรากฏว่าในประเทศไทยบริษัทที่จะขายประกันเหล่านี้เขาไม่ค่อยอยากขายเพราะเขาก็ถือว่า
ค่ะ มีความเสี่ยงสูง
มีความเสี่ยงสูงกว่าคนปกติคนอื่นเขากำลังวิ่งหนีออกจากพื้นที่คนกลุ่มนี้วิ่งเข้าไปหาความเสี่ยงเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็จะพยายามดูแลเขานะครับอันนี้ทีมที่หนึ่งที่โคราช
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีมที่สองอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
นั่นก็เป็นดินแดนประจำลูกค้าประจำ
ค่ะ ท่วมภาคใต้
จน ท่วมภาคใต้
ค่ะ
แต่ว่าสองทีมนี้เป็นทีมหลักเลยครับที่เขาไม่ได้แค่ดูแลในพื้นที่ของเขาละเขาแข็งแรงแข็งแกร่ง
อืม พอที่จะวิ่งไปช่วยที่พื้นที่อื่นได้
สองทีมนี้ออกไปในภัยพิบัติในภาคเหนือเนี่ยก็บุกเข้าไปถึงทุกจุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ในภาคอีสานและในช่วงฤดูที่ไม่เหลือน้ำแล้วเขาคือทีมที่ออกไปฝึก ทีมกู้ภัยในพื้นที่แล้วก็ไปฝึกชาวบ้านและชุมชนที่เรียกว่าชุมชนเครือข่ายเตือนภัยเพื่อนพึ่งพา
อ๋อค่ะ
ซึ่งขณะนี้มีเกิน สามสิบถึงสี่สิบ เครือข่ายละ
ค่ะ
เพื่อจะทำให้เขา ไม่ต้องรอว่าจะต้องมีทีมของเราหรือข้างเคียงเข้าไปแต่เขาเริ่มอ่านสถานการณ์เป็น
ค่ะ ค่ะ
อ่านข้อมูลอ่านฟ้าเป็นอ่านน้ำลงเขาเป็น
ค่ะ
แล้วเขารู้แล้วว่าอย่างนี้ ใครจะเป็นคนไปดูแลผู้สูงวัยไปดูแลคนป่วยติดเตียง
ค่ะ ค่ะ
บ้านไหน
อืม
เขาก็จะไปพากันออกเพราะเขารู้รู้แล้วว่าพาออกตอนที่น้ำยังแห้งน้ำยังไม่มาเนี่ยง่ายกว่ามาก
ปลอดภัย ใช่
สองก็คือว่าต้องมีพื้นที่ปลอดภัยไปสำรวจกันเลยล่วงหน้าสามถ้าไปถึงพื้นที่ปลอดภัยแล้วต้องมีน้ำดื่มให้เขา
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตั้งครัว
ค่ะ
ดูแลกันได้
ค่ะ
อยู่ยาแล้วก็ระบบส่งต่อเพื่อจะให้คนที่จำเป็นต้องรับยาหรือต้องส่งต่อโรงพยาบาลซึ่งต้องมีเป็นประจำเช่นไปฟอกไตอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พาเขาไปได้การทำระบบ อบรมแปดระบบพร้อมกันอย่างนี้
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้ลดความเสียหายได้
ค่ะ
ทุกวันนี้ ตัวชี้วัดที่เราใช้คือไม่ว่าน้ำท่วมที่ไหนต้องไม่มีผู้เสียชีวิตนะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราไปถึง
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดการส่วนในภาคเหนือตั้งแต่เราไปมีประสบการณ์กับเรื่องไปช่วยเข็นโคลน
ค่ะ
ที่แถวถ้ำผาจมก็ดีแถวแม่สายก็ดีแล้วอยู่ที่นั่นนานเพราะว่าเข้าหลักการว่า
ค่ะ ค่ะ ตลาดลมโชย
<laughs> สายลมโชยใช่
<chuckles> ค่ะ เออ ค่ะ
คือเข้าสายลมจอย
สายลมโชย
คือ เราจะถือว่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเข้าให้ถึงก่อน
ค่ะ
แล้วออกคนสุดท้ายออกทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะเฝ้าดู พอตรงนั้นเราก็เลยไปได้เครือข่ายของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายซึ่งเขาก็มีทีมของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อ
พอได้จับเชื่อมกันก็ทำให้อ่ะ เราถือว่ามีเครือข่ายที่ทำงานในพื้นที่จะได้ไม่ต้องวิ่งข้ามภาคกันตลอดเวลา
ใช่ไม่ต้องเอานครศรีธรรมราชวิ่งมาเชียงรายแต่ตอนปีที่แล้วก็ยังต้องก็ยังต้องทำอยู่
ก็ยังต้องทำและปีนี้ก็ยังทำเพราะทีมที่ไปถอดไม้ให้ที่น้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นทีมนครศรีธรรมราชนะ
ค่ะ ค่ะ เพราะเขามีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์เยอะ
เขาเชี่ยวชาญ ใช่ครับคนที่ไปเผชิญเหตุนั้นเนี่ยต้องประสบการณ์เลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สอนทางทฤษฎีกันได้แต่ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วมันหน้าตามันคนละแบบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ แล้วภัยพิบัติมันเริ่มเปลี่ยนแปลงครับในอดีต ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วฝนตกน้ำท่วมแล้วลงมากองวันนั้นน้ำมันจะนิ่ง
ค่ะ
แต่มองไปแล้วเป็นทะเลเวิ้งว้างเลยเพราะนั้นคนของเราต้องสามารถที่จะเดินทางไปโดยที่ระมัดระวังว่าบางพื้นที่มันจะมีน้ำตื้นน้ำลึกอะไรต่างๆว่าไป
ค่ะ
ปัจจุบันพื้นที่แบบนั้นยังคงมีอยู่แต่ที่แถมมาคือน้ำลงเขาแรง
อ๋อค่ะเพราะเขาหัวโล้นเยอะ
แล้วมันทำให้มีอันตราย เขาหัวโล้นเยอะใช่ครับไม่มีต้นไม้คอยเบรกน้ำ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแบบใหม่เพราะมันมาพร้อมโคลนแล้วทีนี้ก็ต้องลุยไป
ค่ะ
สมัยก่อนไม่ต้องมีเจ็ตสกีก็ไปได้แต่ปัจจุบันเนี้ยต้องเริ่มมีเจ็ตสกีเป็นเรื่องเป็นราวใช้โดรนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มใช้โดรนเพื่อจะส่องว่าสภาพของมันเป็นยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
มองจากมุมบน
ค่ะ
สมัยก่อนก็ไม่รู้เลยก็ต้องใช้วิธีถามแผนที่กับชาวบ้านหรือบางทีเป็นพื้นที่ซ้ำซ้ำซากทีมกู้ภัยก็ไปบ่อยละเขาบอกเขาจำได้ตรงนี้
ค่ะ
ถึงขนาดนี้ฮะคุณสายสมครับว่า ทีมมีความรู้ถึงขนาดว่าถ้าน้ำท่วมเลยถนนนี้แล้วข้ามถนนเมื่อไหร่ เตรียมใจได้เลยว่าน้ำเนี่ยประเดี๋ยวมันจะค่อยๆไหลของมันไปตามทางของมันเอง มันจะไปล้อมโรงพยาบาลซึ่งอยู่ห่างไปอีกหลายร้อยกิโล
โอ้ค่ะ
เขาบอกว่างั้นทิ้งพื้นที่นี้ได้เลยวิ่งไปหา
ไปดักทางข้างหน้าแล้วค่ะ
ที่ดักข้างหน้าเลยที่โรงพยาบาลเพราะประเดี๋ยวน้ำล้อมโรงพยาบาลเนี่ยจะโกลาหลมากเพราะนั้นไปรีบพาเขาขนย้ายผู้คนออกจากโรงพยาบาลก่อนเลยไม่งั้นจะถูกขังอยู่
ค่ะ ปีนี้ทำถุงยังชีพไปทั้งหมดกี่พันถุงแล้วคะเป็นหมื่นถุงแล้วมั้งคะ
โอ้เป็นหลายหมื่นครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาขอถุงยังชีพเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทางจังหวัดเขาสำรวจมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นกรณีของเพชรบูรณ์ไปแล้ว
ค่ะ
เจ็ดพัน ถุงในปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และเพิ่งมีหนังสือเข้ามาและอนุมัติออกไปอีกเติมไปอีก สองพัน ถุงเป็น เก้าพันถุงนี่จังหวัดเดียวนะครับ
เก้าพันถุงค่ะค่ะ
เขาท่วมห้าจังหวัด
ค่ะ
แต่เป็นเลนเป็นโคลนความเสียหายสูงมากที่อุตรดิตถ์เขาขอไปประมาณเกือบ สองพัน ถุงแต่ของเขาน้ำไม่ขังรอนานแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเลนลง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เชียงใหม่ขอไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถุงอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นตัวเลขรวมกันแป๊บเดียวเนี่ย
ค่ะ เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
ค่ะ
เป็นหมื่นถ้าหากว่านับย้อนหลังไปบังเอิญว่าระบบการเก็บสถิติเนี่ยไม่ได้จดกันตลอดทางมาสามสิบปีของเพื่อนพึ่งพาเพราะปีนี้เป็นปีครบสามสิบนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราสามารถย้อนหลังกลับไปประมาณสักสิบปีครับคุณสายสมครับเราพบว่าถุงยังชีพที่ออกไป นับจากปีนั้นจนถึงปีนี้สิบปีที่ผ่านมาออกไปประมาณ ห้าแสน ถุงแล้วครับ
โอ้โหค่ะ
ถุงยังชีพเหล่านี้คุณสายสมรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำไป ก็คือว่าวิธีการจัดถุง
ค่ะ
มาจากพระองค์ท่านโดยแท้
ค่ะ
นะ กรมหมื่นสุทธนารีนาถหรือพระองค์โสมในความรู้จักของคนไทยนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านลงมือจัดด้วยพระหัตถ์ของท่านเองมาตั้งแต่รุ่นแรก
ใช่ ค่ะ
ตั้งแต่อยู่วังสวนกุหลาบ แล้วท่านทำจนกระทั่งท่านทราบว่าอะไรต้องลงก่อนอะไรลงหลัง ของที่จะกระแทกตกแตกหักจะต้องลงทีหลัง ถุงยังชีพก็จะเป็นว่าถ้าหากว่าอะไรเป็นของที่หากหากตกลงเพราะว่าการขนส่งทีหนึ่งหลายพันถุงนั้นเนี่ยมันโอกาสที่มันจะตกลงพื้นเนี่ยมันอาจจะมีได้หรือรถกระแทกเพราะนั้นเนี่ยท่านก็ทรงออกแบบว่าถ้าเป็นปลากระป๋องเนี่ยจะต้องใส่เข้าไปในถุงพลาสติก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใสแล้วรัดยางสองชั้น
ค่ะ
เพื่อตกแตกแล้วมันจะไม่เลอะออกมาทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้และเมื่อระยะหนึ่งเมื่อใช้ไปแล้วก็จะมีแบบสอบถามออกไปว่ามีอะไรบ้างที่ยังคิดว่าขาด
ค่ะ
สำหรับประชาชนที่รับถุงไปแล้วรู้สึกว่าแม้ถ้ามีอันนี้บ้างก็จะดีหรือบางเรื่องประชาชนบอกว่าไม่ต้องใส่มาก็ได้ถุงในถุง
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็ทำให้ถุงของเราเนี่ยมันมีความทันสมัยกับเหตุการณ์ไปเรื่อยๆด้วยนะครับในที่นั้นก็จะมีถุงที่ประชาชนจำได้แม่นคือถุงสีส้มถุงสีม่วงตามวันประสูติของทั้งเจ้านายทั้งสองพระองค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ของในถุงสีส้มกับสีม่วงเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
เพียงแต่ต่างสีเท่านั้น
ต่างสีเท่านั้นเองสิ่งที่ต้องไปกำชับเวลาที่ ไปส่งมอบ
ค่ะ
อัญเชิญถุงยังชีพไปมอบให้ประชาชนก็คือว่าขอให้แกะใช้นะเพราะว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ย
เก็บไว้เป็นสิริมงคล
เทิดทูน เก็บไว้เป็นสิริมงคลไม่กล้าหยิบของมาใช้ด้วยความรู้สึกภูมิใจมากว่าเขาได้ถุงอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งน้ำขวด
ค่ะ
ของเพื่อนพึ่งพามีตราอยู่นั้นเนี่ยเขาไม่กล้าเปิดดื่มเขารู้สึกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ โอเคค่ะ
เราบอกดื่มเถอะดื่มเถอะเรามีผลิตมาให้ไม่ต้องห่วงนี่เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความผูกพันระหว่างประชาประชาชนและราษฎรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อันนั้นเป็นเรื่องถุงสีส้มสีม่วงอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นถุงสีน้ำเงินเข้ม
ค่ะ
ถุงสีน้ำเงินเข้มแปลว่าพื้นที่นั้นจะเป็นการท่วมยาวนานโอกาสส่งถุงซ้ำเนี่ยยากเพราะฉะนั้นถุงนี้จะหนักเป็นพิเศษก็เรียกว่าต้องทหารคนหน่วยก้านล่ำสันเท่านั้นนะที่แบกกันมาให้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นถุงที่ของคล้ายคลึงแต่มีเยอะกว่า
อ๋อ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องว่าทรงไปสังเกตเห็นนะเวลาที่ท่านออกตรวจท่านพบว่า ถุงพระยังไม่ค่อยมีใครจัดท่านก็เลย
ค่ะ
มีพระนโยบายให้มีถุงพระสีเดียวกับจีวรเลยฮะของข้างในจะไม่มีของที่ฆราวาสใช้เป็นของของพระเท่านั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อัญเชิญถุงเหล่านั้นไปส่งมอบเพราะว่าเวลาน้ำท่วมชาวบ้านก็น้ำท่วมพระด้วยวัดก็ถูกน้ำท่วมครับ
ค่ะ ปีปีหนึ่งเนี่ยเพื่อนพึ่งพาต้องใช้งบประมาณในการซื้อจัดหาของจัดถุงยังชีพกับในการลงพื้นที่ประกอบครัวลงลงครัวอาหารสดเนี่ยค่ะประมาณสักกี่สิบล้านกันคะ
ก็เฉลี่ยเดือนละ สิบสามถึงสิบห้า ล้านบาท
อ๋อค่ะ
ในช่วงฤดูน้ำนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ค่ะ
ธันวามกราเกือบจะเก้าเดือนนะครับที่เราต้องเผชิญน้ำไล่ตามพื้นที่ต่างๆ
เก้าเดือนเดือนประมาณสิบสามล้านที่ใช้จ่ายค่ะก็ประมาณปีหนึ่งเก้าสิบล้าน
เดือนละประมาณสิบสามล้าน ใช่ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ จากการที่ได้คุยกับท่านเลขาธิการมูลนิธิอาสาเพื่อนพายามยากสภากาชาดไทยนะคะดรวิรศักดิ์โคสุรัตน์เนี่ยคงจะเห็นแล้วนะคะเห็นภาพแล้วแหละว่าเออเราคงหลีกเลี่ยงน้ำท่วมไม่ได้เพราะเราเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแล้วเราก็จะได้รับผลกระทบจากพายุจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเพราะฉะนั้น ระบบ น้ำท่วมระบบนิเวศรวมทั้งผังแปลนของการสร้างหมู่บ้าน อาจจะขวางถนนอาจจะขวางทางน้ำมันก็เปลี่ยนไม่ได้ก็จึงเกิดน้ำท่วมยังไงก็ตามมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและ กรมหลวง พระองค์พานะคะ ทั้งสองพระองค์นี้ก็ได้ช่วย ชาวบ้านมายาวนานและวันนี้ก็มาอยู่ในการบริหารจัดการลงพื้นที่ของคุณวิรศักดิ์โคสุรัตน์เลขาธิการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากภาพที่ท่านเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็น ภาพที่จะต้องฟังดูเหมือนง่ายนะคะแต่พอลงพื้นที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องยากเรื่องยากแล้วก็เรื่องวิกฤตเรื่องที่เอาชีวิตของชาวบ้านความเดือดร้อนของชาวบ้านเป็นเดิมพันสามนาทีสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการเรามีทั้งแฟนในประเทศต่างประเทศและแฟน YouTube เราเยอะมากเชิญค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเคยได้เห็นแล้วละว่าภัยพิบัติมันแรงขึ้น มีความเสียหายมากขึ้น ส่วนหนึ่งมนุษย์เข้าไปเพิ่มกิจกรรมของตัวในทางเศรษฐกิจในพื้นที่ที่เปราะบาง ดังนั้นการช่วยกันดูแลนะครับการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นคำตอบการ ช่วยเหลือในตอนที่เขาทุกข์นั้นยังจำเป็น แต่ว่าทางเลือกที่ดีที่สุดเลยในการบริหารภัยพิบัติคือการเข้าใจความเสี่ยงทำตารางความเสี่ยงขึ้นมาในรายตำบลรายหมู่บ้านรายชุมชนเพื่อให้รู้ว่า กลุ่มเปราะบางอยู่ที่ไหนใครอยู่ที่ไหนแล้วใครจะเป็นคนเข้าไปช่วยใคร มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสามารถช่วยได้เป็นหลายจุดแต่ไม่ใช่ทุกจุด แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ระบบรัฐราชการจะสามารถทำได้เองทั้งหมดแต่เป็นเรื่องที่ภาคประชาสังคมเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะช่วยกันและเราจะพบนะครับว่าเมื่ออ่านภัยล่วงหน้าด้วยกันเข้าใจความเสี่ยงด้วยกันเราจะบริหารความเสี่ยงและทำให้ความเสียหายจากความเรื่องแบบนี้เนี่ยมันน้อยลงจนกระทั่งหมดไปครับ
ค่ะเป็นไงคะสำหรับผู้บริหารผู้ที่จะมา รับไม้ต่อจากงานเพื่อนพึ่งพาเป็นคนหนุ่มวิสัยทัศน์ไกลแล้วก็มีความเข้มแข็งมีประสบการณ์มีความรู้นะคะทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยก็คือการช่วยเหลือให้เข้าถึงกับผู้ที่ประสบ อุทกภัยนะคะในสายงานของเพื่อนพึ่งพาซึ่งสามสิบปีดังที่ท่านเลขาพูดนะคะสามสิบปีก็ยังท่วมอยู่และยังต้องท่วมต่อไปเพราะฉะนั้นเงินบริจาคสำคัญเพราะฉะนั้นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนก็สำคัญค่ะยังไงก็อย่าลืมให้ความร่วมมือกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะไม่ว่าท่านจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือแม้แต่ ชาวบ้านชุมชนทุกคนมีบทเรียนหรือว่ามีความเสี่ยงแต่ว่าอย่าอย่าให้เกิดกับใครเลยค่ะต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะหวังว่าคงจะฝ่าฟัน
ขอบพระคุณมากครับ
จนกว่าน้ำจะเลิกท่วมที่ซ้ำๆนะคะต้องขอเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานของเพื่อนพึ่งพาด้วยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
หวังว่าผู้ที่ดูรายการเราคงจะได้ประโยชน์จากรายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนั้นทุกตอนทุกสัปดาห์นะคะพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ